สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One Thought at a Time ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านท่องไปในโลกแห่งจินตนาการ ดินแดนที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตอันทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดในเทพนิยายได้ถือกำเนิดขึ้น สิ่งมีชีวิตที่เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ปัญญา และความลี้ลับ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึง มังกร ในม่านหมอกแห่งกาลเวลาและตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา มังกรปรากฏกายในหลากหลายรูปลักษณ์และเรื่องราวทั่วทุกมุมโลก แต่ละวัฒนธรรมต่างก็วาดภาพของมังกรแตกต่างกันไป ทำให้เกิดเป็นสายพันธุ์มังกรในเทพนิยายที่น่าสนใจมากมายครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสายพันธุ์มังกรที่เรามักจะพบเจอกันบ่อยที่สุดในโลกแห่งเทพนิยายกันครับ หนึ่ง มังกรยุโรป หรือ European Dragon เมื่อเรานึกถึงคำว่า มังกร ภาพแรกที่หลายคนจินตนาการถึง คงหนีไม่พ้นมังกรยุโรปผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม ลักษณะทางกายภาพ ลองจินตนาการถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดมหึมานะครับ ลำตัวของมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า มีสี่ขาที่ทรงพลัง พร้อมกรุมเล็บอันแหลมคม ปีกหนังขนาดใหญ่คล้ายปีกค้างคาวแผ่สยายอยู่กลางหลัง พร้อมที่จะโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทุกเมื่อ และที่สำคัญคือ ส่วนหัวที่มีเขาแหลมคม พร้อมด้วยดวงตาอันดุร้าย และปากที่สามารถพ่นเปลวไฟอันร้อนระอุออกมาได้ ถิ่นอยู่และพฤติกรรม มังกรยุโรปมักจะถูกเล่าขานว่าเป็นเจ้าแห่งขุนเขาและถ้ำลึก มันจะเลือกถ้ำขนาดใหญ่เป็นรังนอน และมักจะใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ตำนานส่วนใหญ่มักจะเล่าว่ามังกรยุโรปนั้นมีความโลภเป็นที่สุด มันหลงไหลในทรัพย์สมบัติ โดยเฉพาะทองคำและอัญมณี มันจะออกปล้นสะดมอาณาจักรต่างๆ สะสมสมบัติมหาศาลมากองไว้ในรังของมัน และจะหวงแหนสมบัตินั้นยิ่งกว่าชีวิต ใครก็ตามที่บังอาจย่างไกลเข้าไปใกล้รังของมัน จะต้องเผชิญกับลมหายใจเพลงอันพิโรธ บทบาทในตำนาน ในเทพนิยายตะวันตก มังกรยุโรปมักจะถูกวางให้เป็นตัวร้าย เป็นสัญลักษณ์ของความโกลาหลและความชั่วร้ายที่เหล่าอัศวินผู้กล้าหาญจะต้องออกไปปราบปราม เพื่อพิสูจน์ความเก่งกาจและนำความสงบสุขกลับคืนสู่อาณาจักร เรื่องราวของนักบุญจอสปราบมังกร หรือตำนานของซิกพรีดผู้สังหารมังกรฟาฟเนีย ก็ล้วนแต่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงบทบาทนี้ของมังกรยุโรปครับ สอง มังกรตะวันออก หรือหลง ข้ามฟากมายังดินแดนตะวันออก ที่นี่เราจะได้พบกับมังกรในภาพลักษณ์ที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง มังกรที่ไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย แต่เป็นตัวแทนแห่งความดีงาม โชคลาภและพลังแห่งธรรมชาติ ลักษณะทางกายภาพ มังกรตะวันออกหรือที่ในภาษาจีนเรียกว่าหลง มีลำตัวยาวคล้ายงู แต่มีลักษณะของสัตว์หลายชนิดผสมผสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ กล่าวกันว่ามีหัวเหมือนอูฐ มีเขาเหมือนดาว มีตาเหมือนกระต่าย มีคอเหมือนงู มีท้องเหมือนหอย มีเกล็ดเหมือนปลา มีกรงเล็บเหมือนเหยี่ยว และมีฝ่าเท้าเหมือนเสือ แม้ส่วนใหญ่จะไม่มีปีก แต่ก็สามารถเหาะเหินไปในอากาศได้ด้วยอำนาจวิเศษ ถิ่นอยู่และพฤติกรรม มังกรตะวันออกคือเทพเจ้าแห่งสายน้ำ พวกมันอาศัยอยู่ในแม่น้ำ ทะเลสาบ และมหาสมุทร เป็นผู้ควบคุมฝนฟ้าอากาศและฤดูกาล ทำให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ พวกมันไม่ได้พ่นไฟ แต่สามารถควบคุมพลังแห่งวารีและสายลมได้ดั่งใจนึก มีเมตตาและสติปัญญาอันล้ำลึก ในบางตำนานกล่าวว่า พวกมันคือผู้พิทักษ์สมบัติล้ำค่าใต้บาดาล หรือเป็นผู้ถือครองไข่มุกแห่งปัญญา บทบาทในตำนาน ต่างจากญาติฝั่งยุโรป มังกรตะวันออกได้รับการเคารพบูชาในฐานะเทพเจ้า เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล อำนาจวาสนา และความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิผู้ปกครองบ้านเมือง เราจึงมักจะเห็นรูปสลักหรือภาพวาดของมังกรตะวันออก ประดับประดาอยู่ตามพระราชวังและวัดวาอารามต่างๆ ทั่วเอเชียตะวันออก เพื่อความเป็นสิริมงคลและปกป้องคุ้มครองสถานที่แห่งนั้นครับ สาม ไวเวิร์น ต่อไปเราจะกลับไปที่ยุโรปอีกครั้ง เพื่อพบกับญาติใกล้ชิดของมังกรยุโรป ที่มักจะสร้างความสับสนให้กับผู้คนอยู่เสมอ นั่นคือไวเวิร์นหรือไวเวิร์น ลักษณะทางกายภาพ ไวเวิร์นมีลักษณะคล้ายมังกรยุโรปเป็นอย่างมากครับ แต่มีข้อแตกต่างที่สำคัญคือไวเวิร์นจะมีเพียงสองขาหลังเท่านั้น ส่วนขาหน้าของมันได้วิวัฒนาการไปเป็นปีกหนังขนาดใหญ่ ทำให้ท่าเดินบนพื้นของมันอาจจะดูอุ้ยอ้ากว่ามังกรสี่ขา นอกจากนี้หางของไวเวิร์นมักจะมีเงี่ยงแหลมคมอาบยาพิษร้ายแรง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาวุธอันตรายของมัน พฤติกรรมและบทบาท พฤติกรรมของไวเวิร์นมักจะดุร้ายและก้าวร้าวไม่ต่างจากมังกรยุโรป แต่บางครั้งก็ถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาน้อยกว่า และมีความเป็นสัตว์ป่ามากกว่า ในตำนานและเกมแฟนตาซีต่างๆ ไวเวิร์นมักจะปรากฏตัวเป็นสัตว์ขี่ของเหล่าแม่ทัพฝ่ายร้าย หรือเป็นอสูรกายที่คอยเฝ้าสมบัติ และโจมตีผู้ที่เดินทางผ่านดินแดนของมัน แม้จะมีขนาดไม่ได้ใหญ่โตเท่ามังกรยุโรป แต่ความปราดเปรียวกลางอากาศ และพิษสงที่หางของมัน ก็ทำให้มันเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามไม่แพ้กันอย่างเลยทีเดียวครับ สี่ แอมฟิเธียร์ ลองจินตนาการถึงมังกรที่ผสมผสานความเป็นงูและนกเข้าไว้ด้วยกันดูสิครับ นั่นคือลักษณะของแอมฟิเธียร์หรือมังกรอสรพิษมีปีกแห่งทวีปอเมริกา ลักษณะทางกายภาพ แอมฟิเธียร์มีลำตัวยาวคล้ายงูขนาดมหึมา ไม่มีขา แต่มีปีกขนนกหลากสีสันสวยงามราวกับเทพเจ้างูมีปีก ในตำนานของแอซเท็กและมายา ที่เรารู้จักกันในนามของเควซอคัวเทสครับ บทบาทในตำนาน แอมฟิเธียมมักถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า สายลมและความรู้ เป็นผู้พิทักษ์ผืนป่าและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กล่าวกันว่ามันเป็นผู้มอบความรู้ด้านการเกษตรและศิลปะวิทยาการต่างๆ แก่มนุษย์ มีสติปัญญาอันล้ำลึกและไม่ได้มีความดุร้ายเหมือนมังกรในยุโรป เป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งการสร้างสรรค์และวัฏจักรของชีวิตนั่นเองครับ ห้า เดรก สุดท้ายเรามาทำความรู้จักกับเดรก ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นต้นตระกูลหรือรูปแบบพื้นฐานของมังกรในหลายตำนานครับ ลักษณะทางกายภาพ เดรกคือมังกรที่มีสี่ขาและมีลำตัวเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้เดรกแตกต่างจากมังกรยุโรปโดยทั่วไปคือการไม่มีปีกครับ ทำให้พวกมันไม่สามารถบินได้ แต่ทดแทนด้วยพละกำลังทางกายภาพที่มหาศาล ความแข็งแกร่งของเกล็ด และบางสายพันธุ์ก็สามารถพ่นไฟหรือของเหลวมีพิษได้เช่นกัน พฤติกรรมและบทบาท ด้วยความที่ไม่สามารถบินได้ เดรกจึงเป็นเจ้าแห่งผืนดินอย่างแท้จริง พวกมันอาศัยอยู่ตามหนองน้ำ ป่าทึบและพื้นที่ชุ่มชื้นต่างๆ มีความดุร้ายและเป็นนักล่าที่น่าสะพรึงกลัว ในโลกแฟนตาซีเดรกมักจะปรากฏตัวเป็นกองกำลังภาคดินของกองทัพมังกร หรือเป็นอสูรกายที่คอยเฝ้าด่านสำคัญต่างๆ แม้จะไม่บินได้ แต่การเผชิญหน้ากับเดรกบนพื้นดินก็ถือเป็นฝันร้ายของเหล่านักผจญภัยเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของสายพันธุ์มังกรที่เรามักจะพบเจอกันบ่อยครั้งในโลกแห่งเทพนิยายและจินตนาการ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นมังกรยุโรปผู้พ่นไฟ มังกรตะวันออกผู้ทรงปัญญา ไวเวิร์นผู้ปราดเปรียว แอมฟิเธียร์ผู้งดงาม หรือเดรกผู้แข็งแกร่ง แต่ละสายพันธุ์ต่างก็มีเอกลักษณ์และเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป สะท้อนให้เห็นถึงจินตนาการอันไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ ที่พยายามจะสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตอันน่าอัศจรรย์นี้ขึ้นมา มังกรจึงไม่ได้เพียงแต่เป็นสัตว์ประหลาดในนิทาน แต่เป็นกระจกสะท้อนความเชื่อ วัฒนธรรมและมุมมองที่มนุษย์มีต่อพลังอำนาจ ธรรมชาติและสิ่งลี้ลับรอบตัวเรานั่นเองครับ สำหรับวันนี้ รายการ One Thought at a Time ก็ขอจบเรื่องราวของมังกรไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านจะได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลินนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ